สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขนะคะ อาหารดีมีประโยชน์นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะรู้ว่าอาหารดีมีประโยชน์มีอะไรบ้างนะคะลูก เด็กๆจะต้องมารู้จักอาหารหลักห้าหมู่กันก่อนนะคะหมู่ที่1นะคะลูกโปรตีนนะคะ จากไข่นมและเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อเป็ดนะคะ ถ้าเด็กๆรับประทานอาหารหมู่ที่1คือโปรตีน จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะลูก ต่อไปหมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต ก็ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล มันเผือกนะคะ ถ้าเด็กๆรับประทานหมู่ที่2นะคะ จะให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ ต่อไปมาดูหมู่ที่3นะคะ วิตามินนะคะ จากผักชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ ผักกาด กะหล่ำนะคะ ถ้าเด็กๆทานผักชนิดต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายช่วยในการขับถ่ายนะคะ ต่อไปหมู่ที่4นะคะ วิตามินจากผลไม้ชนิดต่างๆ เช่นกล้วย สับปะรด ส้มนะคะ ถ้าเด็กๆทานผลไม้ทุกวันจะบำรุงส่วนต่างๆของร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ต่อไปหมู่ที่5 ไขมันจากสัตว์และพืช ไขมันจากสัตว์ก็ได้แก่น้ำมันหมูนะคะ ไขมันจากพืชก็ได้แก่น้ำมันมะพร้าวนะคะ ตอนนี้เด็กๆรู้จักอาหารหลัก5หมู่กันครบหมดแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ไปรับประทานอาหารให้ครบหลัก5หมู่นะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะ อัดคลิปวิดีโอส่งมาเป็นการบ้านให้สำหรับคุณครูนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ เด็กๆต้องเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ เพราะว่าสถานการณ์การติดเชื้อแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนายังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ฉะนั้นเด็กๆต้องเรียนออนไลน์ที่บ้าน แล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะคะ สวัสดีค่ะ